อะไร
สร้างไฟฟ้าช็อต
ไอตัวเฮียเนี่ยนะ
แล้วก็อีกท่าหนึ่ง เฮ้ยมันเบ่งมันเป็นวงเป็น area สีกลมๆอ่ะ
แล้วมันเก่งไหมไอตัวเนี้ย
เฉยๆอะ
ไปไกลเหรอ่ะอ่ะบาคุโกก่อน อันนี้ไม่ต้องพูดถึง
กวย เราพูดไปไกลเลยมึงอะไปเลย
โคตรเก่ง skill skill หนึ่งเลเซอร์
เล่นเถอะ
skill สองปาระเบิด skill สามพุ่ง skill R หนีบินไปไหนก็ได้คิดถูกมันเก่งชิบหายเลย
damage ก็แรงไอเหี้ยตัวต้นเกมก็หัวควยไอเหี้ยตัวเหี้ยมึง
เขาเรียกว่าตัวลงแรง
เออมึงอยากแรงสูงมึงเล่นที่นี่เถอะเจอทุกตาไอเหี้ยตาไหนไม่เจอคือไม่ใช่อะ
ตัวลงแรงเนี่ย นี่นี่นี่ คือคือถ้าเกิดพกนารีมาคือแบกได้ต่อไปตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย
โทมุระไอเหี้ยนี่จะเก่งต่อเมื่อมึงอยู่ท้ายวง
ไม่อยู่ท้ายวงไม่พอต้องอยู่ที่แคบด้วย
ต้อง skill เต็ม ใช่
อยู่ที่แคบแล้วต้องมีของแต่ประเด็นคือมันขึ้นที่สูงไม่ได้
มันหนีไม่ค่อยได้อะตัวเนี้ยแต่แรกกัน
ใช่มันหนีไม่ได้แต่คือมันถ้าเกิดมันแลกตัวต่อตัวนี่มันโหดโดโด
ไอเหี้ยนี่ หนุกอยู่หนุกอยู่บอกเลย
นกอยู่มันไอ้นี่มันแข่งได้ข้อดีมันอะ ข้อดีมันมีแข่ง
มันแข่งได้มันมันมีแบบมันสร้างนู่นนั่นนี่ด้วยพวกแบบ barrier ป้องกันอะไรเงี้ยแม่งโกง
เล เลรู้เปล่าเลเซอร์มันยิงไกลกว่าบาคุโกกับ deku อีกนะ
ฮะคุย
มันยิงไกลกว่าแต่ damage แค่ไม่แรงกว่าอีกอย่างไอ้ skill สร้างกำกำแพงน้ำแข็งมันอะหนึ่งเลย damage แรงสองเป็นกำบังให้ได้ด้วย
ไอ้เหี้ย
มันมันหนีได้แต่แค่หนีได้ไม่เท่าบาคุโกเพราะว่าไอ้นี่มันได้แค่ตรงพื้น
ภาคลงพื้นใช่ใช่
ใช่ นะครับอีดะอ๋อ
โอ้ย
นี่
แม่งคือแบบถ้าเกิดไอเนี่ยนะไอตัวเทียเนี่ยไอแว่นเนี่ยใครแม่งเก่งก็คือเก่งเลยนะเล่นแบบพวกที่มันสามารถตีกลางอากาศโดยที่แบบไม่หลุดไม่หลุด combo อะมึงตายบอกแค่นั้นคือมึงตายไอ้เหี้ย
จริง น็อกเลยอ่ะ
น็อกแน่ๆอะคิวก็ damage ดอกละร้อยอะไอ้เหี้ยคลิกซ้ายมึงตัวที่อะไรมันทุเรศใช่
จบ
กบ
อ่ะจริงปะมันเก่งนะมันเก่งคือตอนแรกอยากให้หนุกอยู่แต่แล้วแต่คนปะ
ไป อยู่ได้
บางคนมัน
บางคนไอ้บางคน
มันมันล่องหนอะมันล่องหนแล้วแบบบางทีมันมันเข้าไปซีซีมั่วๆคือมันไม่ได้เล่นคือมันไม่ได้เล่นง่ายแบบว่าคุโกกับโทโดไงมันต้องใช้ฝีมือแล้วแบบคือมันข้อดีอย่างหนึ่งเลยมันมันดึงเพื่อนแล้วมาชุบได้ทันทีเออเรื่องหนี
อ่ะ อืม
เรื่องหนีแม่งเก่งมากเก่งชิบหายพี่ ไอ้เหี้ยตั้งแต่เล่นมาเนี่ยไอ้เหี้ยนี่น่าจะจับยากสุดแล้ว
จับยากดิหายตัวได้
เออหายตัวเอ้ยหายตัวไม่ค่อยปัญหาลิ้นมันอะบินไปนู่นบินไปนี่อะเออ อูราลากะ
แล้วกัน
วันนี้
ไป
เรียกว่าเจอ
ไอ้เหี้ยฟ้าก็
เรียกว่าสิบตาเจอเจ็ดตาเรียกว่าเจอเยอะอยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับคนเล่น skill skill หนึ่งทำอะไรได้นะซ้าย
โอ้โหไอ้ ก็ปล่อยหมัดหมัดสีชมพูไปปิ้วถ้าเกิดโดนตึกก็จะโหดโหดไปตามตึกอะไรอย่างงี้แค่นั้นเลย
เออ skill Q ยกอ่าอันนี้อันนี้ได้อยู่แต่แต่ต้องคุยกับเพื่อนดีๆ skill ยก
เออ
skill ประมาณอะไรว่า
อี
E
หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนเอออันเนี้ยโคตรดีโคตรมีประโยชน์นั่นแหละมันข้อเสียคือมันเรื่องหนีหนีไม่ค่อยได้
สีมันก็ได้ Special Ability ก็ไม่ค่อยเชื่อตัวเองเท่าไหร่ โยนให้คนอื่นเถอะ
เออเออทำอะไรได้
Special Ability ทำให้ตัวเองกระโดดสูงขึ้นแค่นั้นเลย
อ๋อ เออ
สามารถให้คนอื่นได้
ก็
มีอยู่แค่นั้น
เออก็อยู่แค่นี้ไปเป็นเห็นไตโกไปกันโมโม่ แล้วแต่ฝีมือซึ่งมันมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงแรกๆเลยเป็น meta เลย
ทำไมอ่ะ
บาคุโก deku โมโมหนึ่งอ่า skill คลิกซ้ายมันโคตรมันก็ไม่ถือว่าโคตรแรงแต่ถือว่าแรงแต่ skill Q มันอะเขาเรียกว่า skill ตั้ง ice wall คือมัน
ตั้งไอวอลเลยเหรอ
คือคือมันจะดันโล่ไปเว้ย พอมันดันโล่ไปเสร็จปุ๊บใช่ปะ มันจะชนชนดอกละร้อย skill ที่ดีที่สุดของมันอะคือ E ยิงระเบิดอันเนี้ยจะคล้ายๆกับ skill Q ของบาคุโกเลยมานี่ ชื่ออะไรมันชื่ออะไร
ไอ้เหี้ยสาหร่ายตัวชื่ออะไรมันจำไม่ได้
อ้าวเฮียไอ้สาหร่ายอ่างั้นเรียกว่าไอ้สาหร่ายแล้วกันไอ้สาหร่าย เล่นไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่เคยเล่นด้วย
ตั้งแต่ ตั้งแต่ที่พี่เล่นมาเว้ยพี่กดคลิกซ้ายไปประมาณสิบรอบไม่มี damage เลยทั้งสิบรอบ
เอาเหี้ยแล้วเนี่ย
แต่ว่าเห็นคนอื่นเล่นแล้วเก่งมากแต่ก็ไม่ได้เก่งคือตั้งแต่เล่นมามันโหดนะ ไม่ไม่โหดแล้วมันอยู่ลงนี่เลยคือต้องเข้าใจด้วยว่า
เออ
skill อะมันมีล็อกแล้วก็ skill เป็นวงกว้างแต่วงกว้างมันก็ไม่ได้แรงแล้วก็ไม่ได้ไกล
อ่า
อ่าอันนี้ข้อเสียแหละ
ก็ไม่มี skill หนีด้วยประเด็น
หนีเออไม่มีหนีอีกอาจารย์ ใช่ไหมมันคืออาจารย์ใช่ไหมไม่เคยดูไหม
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยอาจารย์ซีเมนโตสเรียกกันในเกมเรียกว่าฟอร์ตไนท์ตัวเหี้ยอะไรมึง
Fortnite player
Fortnite player มีอะไรตัวเหี้ยอะไรมึงโกงชิบหายไอ้เหี้ยถ้าเกิดแต่ว่าปัญหามันคือแบบแม่งขัดเพื่อนทุกดอกไอ้สัตว์เอ้ยเจอคน
โอ้โหเออเออว่ะ
เจอคนเล่นไม่เป็นทีก็แบบเครียดไอ้เหี้ยขนาดคนที่มันเล่นเป็นแบบเล่นแบบเป็นช่ำๆเลยแม่งยังปา skill ขัดกูอยู่เลยไอ้เหี้ย
เออ
สุดแล้วเหรอ
เออโอ้โหมีหินบัง
โอ้ยโทษทีพี่ พี่ได้เพิ่มไปหน่อย
เด็กเด็กกู
<laughs>
เอ้ยเอา
อืม
ใส่เหี้ยอะไรวะ
เออปลามั่วเลยดาว
เอ้ยเอา
ดาว
ขโมยคิวขโมยคิว
เอ้ยเอามิสเตอร์คอมเพส นี่ฮะ ให้อยู่ตรง นี้เลย เข้าใจไหมว่าแบบ skill มันอะเป็นรถแทรกเตอร์รถเป็นรถบรรทุกอะไรอย่างอะอันเล็กๆอะ แต่มันแต่มันไม่ได้ไกลไง
อืม
damage ก็ไม่ได้แรงมากแต่คือมันสแปมได้ข้อดีของมันคือสแปมใส่
อ๋อ อืม
ทุ่งทุ่งหญ้า
แค่นั้นแหละ
เออ กับสองกับสองเอามันสามารถ
อ่ะ เอาไปเลยอ่ะ
เอาเอาเพื่อนเนี่ยเป็นลูกแก้วแล้วก็ warp ไปได้แต่ก็มีแค่นั้นนะ
ก็ทำอะไรมากไม่ได้แล้วน่ะ
เออเออ skill
ก็ก็อยู่นี่ไปแล้วกัน
skill หนีมันก็เป็นลูกแก้วอะแล้วกว่าแม่งจะโยนเสร็จโดนยิงตายแล้วอารมณ์คล้ายๆโรบ้าในเอเปกเลย
เล่นด้วยกันถึงจะเจ๋ง
นี่ครับ นี่อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
เอ่อเคนโด
ไอ้นี่มันจะมีตบยุง ตบยุงแล้วก็ฝ่ามืออรหันต์ <laughs> แล้วคลิกซ้ายมันทำอะไรวะ
ปลาหินปลาหินมันชอบกัน
อ๋อปลาหินอ๋ออ๋อใช่ใช่ปลาหินเอ้ยไอ้นี้กวนต้นตีนอยู่ปลาหินเนี่ย damage เบาข้อดีของมันคือโล่โล่ตรงฝ่ามืออรหันต์มันแล้วก็มีแค่นั้นใช่มันมีแค่นั้นไง
อืม โลเนี่ย เนี่ยถ้าไม่มีโลเนี่ยเผลอลงมาอยู่เบียวละ
โอเคมาครับตัวละครลูกรัก
ลูกรักเกมตัวเฮียอะไรไม่รู้เก่งชิบหายมีดีกว่านี้
คือไม่
ไม่มีตัวควยอะไรสู้กับมันได้แล้วไอ้เฮีย
ยกยกเป็นบาคุโก
ยกเว้นในตัวข้างๆอ่ะนั่นแหละ
อ่ายกเป็นบาคุโก deku หนึ่งยิงแรงยิงแรงมากตั้งคือต้นเกมก็แรงแล้วยิงง่าย skill Q ได้ทั้งหนีได้ได้ทั้ง damage skill E หนีได้ไกลขึ้นที่สูงได้ได้หมดเล่นเถอะขอร้อง
เล่นเถอะจากจากแรงสูงเล่นเถอะสั่งตัวเฮียเนี่ย
แล้ว ไอ้คือข้างบนเนี้ยคือถ้าเกิดมีเนี่ยคือโอกาสชนะนี่คือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ ขอแค่มีตัวเดียวอะถ้าเกิดมีมีสองตัวเนี่ยโอกาสชนะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
จริง
ไปครับตัวนี้
อันนี้เอ่มไม่ต้องคิดมากเลยไป
ไม่คิดมากเลยครับ
เดียวไอสัตว์ตัวเฮียอะไรไม่รู้กากชิบหายไม่มีเฮียอะไรเก่งเลยตัวเฮียเนี่ยบอกตรง
เบียว
แม่ง
คือ
skill ก็
คืออย่างแรกเลยคือเลือดมันก็ไม่ได้เยอะ แล้วมันต้องตีตีใกล้ไงแล้วมันก็ไม่มี skill ที่แบบเข้าเข้าไปหาศัตรูแบบปลอดภัยเหมือนโมโมอย่างเงี้ยโมโมมันยังมีกำแพงแบบเออกว่าจะไปถึงได้มันปลอดภัยดีเมนอย่างเงี้ยเออไอ้นี่ไอ้นี่ยังดีนะไอ้นี่ยังก็เออแต่มันไอ้นี่แต่ข้อเสียนี่คือเวลาเปิดโล่มันเดินช้าอะไรอะ
อืม ไม่มีอะไรเลย
อะไรอะไม่มีเหี้ยอะไรเลยก็คือไม่เจอคนเก่งได้ไม่เจออะไรเลยคือไม่มีเหี้ยอะไรเลยตัวเนี้ย
อืม ไม่มีเฮียอะไรดีเลยว่ากันเถอะ
เออเอาไปออมไหม
อืม ก็ไปด้วยกันเถอะพวกมึงอะไอ้เหี้ย
อยู่ข้างๆกันเลย อ่ะ skill แรกหมัดรัว อ่ะอันนี้อันนี้ยังพอให้อภัยได้ damage มันแรงแต่ข้อเสียใหญ่มันเลยแบบใหญ่ๆเลยแบบโคตรใหญ่อะแบบใหญ่มาก
มันใหญ่แค่นั้นแหละ
ใช่มันใหญ่ <laughs> คือเลือดไม่ได้เยอะเลยเลือดเลือดเลือดเท่าถ้าเท่ากับตัวอื่นเลยมั้ง
มันใหญ่อะ เรียกเรียกว่าเป็นพื้นฐานเลยอะ
อืม แล้วก็แต่ damage ก็ไม่ได้แรงแล้วก็ไม่ได้ไกลมีมีมันมี skill เคลื่อนที่ไหมโดดสูงปะ
ไอ้มีมีมี skill passive เป็น skill R เป็นการกระโดด ก็ได้นะกระโดดลัดไป
คือตัวมันใหญ่ไงแล้ว hitbox มันใหญ่
เฮ้ยอ้วนเลยมันอ้วนนะนั่นแหละ
เออ นี่ดีกว่าขุนแม่
เฮ้ย
คือตอนเนี้ยก็ก็ไม่รู้ว่าจะให้มันอยู่ตรงไหนดีแต่ตอนแรกอยากให้หนุกอยู่แต่เอาแล้วแต่ฝีมือดีกว่าเพราะบางคนน่ะมันกดขยายมั่วแบบอยู่ที่กว้างๆอย่างเงี้ยเอ้ยขยายมั่วแต่คือพอมันขยายขยายมันก็ลด damage ลงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไงไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่ลดเหลือน้อยมากอะแต่ก็แหละมันคือมันเก่งที่แคบบนเมือง ในโดมอะมันในโดมมันเก่งมากไม่มีใครสู้มันได้เลย
ก็มันไอ้เหี้ยพื้นที่มันอยู่แค่นั้นนะ
ในแรงอะ ใช่ก็คืออารมณ์เดียวกับนี่เลยโทมุระใช่ไหมเนี่ยเออแต่แค่โทมุระมันไอ้นี่หน่อยมันใช้ยากหน่อย
ใช่ อืม
แต่แต่ถามว่ามันโหดมันโหดมากถ้าเกิดในในโดมนะแต่ยังสู้มอเทเลดี้ไม่ได้นั่นแหละแล้วแต่ฝีมืออันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับดาบิ เนี่ย คือตอนเนี้ย คือตอนแรกอะตอนแรกสุดให้มันอยู่ตรงนี้แต่หลังๆอะให้มันอยู่นี่
อยู่แค่นี้พอละ
เพราะว่าคือ skill มันหนึ่งเลยที่มันดีอะคือมัน skill กลมๆอะมันล็อกในทีเนี้ย
อืมมันล็อกเหรอ
เออใช่มันล็อกมันล็อก auto ให้เลย
โอ้เจ๋ง
เวลาเวลาปล่อยไปมันมันจะติดติดตามตัวแบบ missile เลยแต่ว่า
โอ้ ช้า
ใช่มันช้าไม่งั้นคุณจะหลบแบบ Dark Souls player เลย
เหมือนพวกกระจอกอะ
อารมณ์ประมาณนั้นเลยมันจะหลบถ้าเกิดอยู่ไกลๆระยะปานกลางอย่างเงี้ย
<laughs>
แต่ระยะใกล้มันโหดมากมันมีลูกบอลกิงกี้ติดตัวติดตามตัวมีวางกับดักแล้วก็กระทืบเท้าไฟแต่ก็
อืม อืม
มันนั่นแหละมันคือตัวระยะใกล้ตัวระยะไกลเนี่ยคือเรียกว่าเก่งอะ
โกง
โกงเลยเออเรียกว่าโกงดีกว่ามันเรียกว่าโกงแล้วเพราะนั้นไอ้พวกเนี้ยเมื่อเกิดไม่มี skill เคลื่อนที่อ่ะก็คือจบเลยนะเจอคนเก่งๆเนี่ยแบบเจอคนฝีมือเท่ากันเลยอะให้เลยแบบคนฝีมือเท่ากันนะก็แพ้อะของเท่ากันนะก็แพ้เหมือนเดิมเพราะนั้นก็ให้มันอยู่ตรงนี้แหละแต่คือถ้าเกิดใครเก่งแบบเก่งมากๆเออเนี่ยโหดอยู่อารมณ์เดียวกับโทมุระแต่ว่ามันนั่นแหละส่วนใหญ่คือคนมันก็ไปเล่นบาคุโก
อ่อนแอ แพ้อยู่ดี
deku กันอะนี่โดนยิงโดนยิงสามนัดคือมันก็ร้องอิ่งแล้วอะเนี่ยเล่นพวกพวกเนี้ยมันชอบเล่น high ground ไง
เอาเล่นพื้นกันทำไมอ่ะพื้นมันกระจอกเลย
เออ เออมันต้องขึ้น high ground แต่ไอ้เหี้ยมันไม่มีเนี่ยไอ้พวกเนี้ยที่มันคือไม่สามารถขึ้นไปได้นี่คือมันขึ้น high ขึ้น high ground ไม่ค่อยได้นะไหนพวกเนี้ยไอ้พวกไปไกลๆต้นตีนเนี่ยแต่แต่ยกเว้นไอ้นี่ไอ้นี่ขึ้นได้แต่ว่าก็โง่แต่มัน skill มันโง่
ใช่ ได้ ก็ยังมันก็หนักอ่อนไปอ่ะเออ
ใช่ มันต้องยอมรับด้วยมันคือ support
จริง
นะครับ toga ที่จริงตอนแรกอะอยากให้ตรงนี้ แต่ว่ามันมี combo หนึ่งมันเลยไปอยู่นี่ รู้ไหมทำไม
เอ้ยทำไรอ่ะ
skill E มันคือดูดเลือดใช่
ก๊อปใครเอ่ยก๊อปใคร
ก๊อปไอ้สองพี่เนี่ยแหละ ไอ้ก๊อปไอ้สองลูกรักเนี่ยคือโหดทันทีเนี่ยอันนี้คือ
อืม
comp ที่ดีที่สุดตอนนี้เลยไอ้นี่ยิงไกลไอ้นี่ก็ยิงไกลยิงแรงยิงไกลยิงแรงตัวบุกยิงระยะไกล toga อ่ะ skill หนึ่งปามีด
โคตรรัว
ปามีดรัวรัวมาก แต่ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ตอนต้นเกมแต่พอได้ของปุ๊บคือสู้กับไอ้พวกนี้ได้เลย
อืม
คือแบบแต่อย่างน้อยได้เถียงอะคือได้เถียง
กูยังเถียงได้แล้วกันทำฟรี
เออ skill E มันเอ้ย skill Q มันอ่านี่แหละน่าจะเป็น skill ที่ไร้ประโยชน์ที่สุดละ
ควร
ใช่ skill ข่วน ไอ้ฟันมีดมันแต่เกิดฟันโดนก็คือโหดเหมือนกันแต่คือก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็กด E ก๊อป deku บาคุโกแล้วก็เล่น deku บาคุโกแล้วก็ยิงยิงยิงขึ้น high ground ยิงยิงยิงดาวดาวน็อกน็อกขึ้น
ใช่
high ground ยิงยิงดาวดาวน็อกน็อก แชมป์แค่นั้นเลย
จบ
มันมีแค่นั้นเลยแต่ข้อเสีย
อย่าให้ skill E มันเกิดแค่นั้นแหละไอตัวโทกันเกิดปุ๊บอยู่ได้มันสามารถกลายร่างได้ทั้งหมดหนึ่งนาทีเผื่อใครที่ไม่รู้
ใช่ โอ้ยหนึ่งนาทีโอ้นี่ขนาดพี่เล่นมายังไม่รู้เลยแต่ทีเนี้ยรู้ไหมข้อเสียมันอะคืออะไรรู้ไหม
ดูว่าเก่งอะไรมีข้อเสียด้วยเนี่ย
เอ้าคือถ้าเกิดไม่มี E อ่ะก็คืออย่าลืมว่ามันเล่น high ground แต่มันไม่มี skill เคลื่อนที่
อ๋อ อ้าวอย่างนี้ก็
อ่าไม่แต่มันแต่มันเป็น waifu พี่พี่ก็ให้อยู่เนี่ยแหละ
อ้าว
ไม่มันมีมันมีวิธีแก้ไงรู้ไหมทำไม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมอ่ะ
การ์ด การ์ดอีดะการ์ดเนี่ยพวกตัวสีฟ้าๆเนี่ยมันวิ่งกำมันวิ่งขึ้นกำแพงได้
การนักวิ่ง โอ้
อ่าเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันใช้แค่การ์ดม่วงการ์ดแดง เนี่ยการ์ดม่วงการ์ดแดง แต่ไอ้ตัวที่มันขึ้นที่สูงไม่ได้เนี่ยแค่ใช้การ์ดฟ้าแล้วมันก็วิ่งขึ้นไปได้เลย
เอ้าแล้วงี้ตัวอื่นอ่ะ
อ่าแต่ ตัวอื่นก็ก็ได้เหมือนกันแต่เข้าใจไหมว่าแบบคือ toga ที่มันอยู่บนเนี้ยคือมันก๊อป deku กับบาคุกุได้ไง
อ๋อ
เออแล้วก็บวกกับ waifu อีกเออก็อยู่นี่ไงเนี่ยเล่นเถอะครับขอร้องแล้วบวกกับพี่มี
เออ
skin อีกตั้งแต่วันแรกอืมออกหน้าตู้อ่ะอืม
ยอดไปเลยอ่ะ
แค่แหละ
เฮ้ย
โอ้วันนั้นแต่เอาจริงปะ เล่นเฮียอะไรก็เล่นไปเถอะสัตว์